สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ ในการเปรียบเทียบหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ ในการอัปเดตเป็นตัว One UI เวอร์ชัน8.0 หรือว่า Android 16 นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Samsung ในปี 2026 นะครับ กับเจ้าตัว Samsung Galaxy A07 ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,390 บาท จากราคาเต็มคือ 2,999 บาทนะครับ แล้วก็ตัว Samsung Galaxy A นะผม 17 5G ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,990 บาท จากราคาเต็มคือ 7,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการกดสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปส้มหรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการกดสั่งซื้อแน่นอน ซึ่งพี่ก็กดสั่งมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าทั้ง 2 ตัวในการดีไซน์ในปี 2026 จะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าตั้งแต่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มีความสวยงามในการออกแบบเลยกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับนี่ จะมีโลโก้ของ Samsung จะอยู่บริเวณด้านล่างของทั้งคู่นี้เลยนะครับ นี่ถือว่าดีไซน์ด้านหลังเก็บ detail ในการออกแบบมีความสวยงามพอสมควรเลย ซึ่งพี่ชอบมากในการดีไซน์ของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่มีความสวยงามแล้วก็หน้าจอก็ให้มาเป็นหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามพอสมควรเลย กับหน้าจอทั้งคู่คือให้มา 6.7 นิ้วนะครับ อันนี้หน้าจอจะมีความชัด HD Plus อันนี้หน้าจอจะมีความชัด Full HD Plus Refresh ให้มาทั้งคู่คือ Refresh 90 Hz นะครับผม กดทัชก็ถือว่ามีความ smooth จริง แล้วก็ User Interface หรือว่า UI ตัวนี้ให้มาถือว่าดีพอสมควรเลยกับตัว One UI เวอร์ชัน8.0 ซึ่งอัปเดตล่าสุดเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ให้มาถือว่าลงตัวจริง ซึ่งพี่ชอบจริงตั้งแต่โมดูลกล้อง กล้องหลังให้มากับความคมชัด 50 ล้านเลยทั้งคู่นี้ แต่เจ้าตัว A17 นะผมจะมี Ultra Wide ให้มา 5 ล้านนะครับผมในส่วนของสเปคของกล้องหลังนะครับนี่ ดีไซน์ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ ด้านข้างจะมีปุ่ม power นะครับ สามารถทำการปลดล็อกโดยการกดปุ่ม power ได้บอกว่าสแกนนิ้วมือก็ถือว่ามีความรวดเร็วในการสแกนจริงครับ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามา ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าปุ่มในการสแกนมีความลื่นไหลจริงครับ ใช้งานได้ง่ายสแกนออกมาติดนิ้วได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยสแกนนิ้วมือก็ถือว่า work นะสับพีหลังจากพีทำการใช้งานมาถือว่าปลดล็อกก็ปลดล็อกได้ง่ายจริงครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ อันนี้คือความบางของตัวเครื่องนะครับผมกับความบางที่ให้มาสับพีก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะผม อันนี้ความบาง 7.6 มิลลิเมตร อันนี้ความบางให้มา 7.5 มิลลิเมตร กับ body ผมตัว A07 ให้ body มา 184 กรัม ตัว A17 ให้ตัว body มา 192 กรัม สับพีนะในการพกพาก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะในการใช้ผมอันนี้คือการดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ แล้วก็ลำโพงทั้งคู่ให้มันเป็นลำโพง 1 ตัวเป็นพอร์ต Type C ที่รองรับในการ fast charge ให้เรามา 25 วัตต์ ในส่วนของตัว A07 จะมีรูหูฟัง 3.5 ให้เรามาในส่วน A17 ผมตัวนี้ไม่มีรูหูฟัง 3.5 ก็จะมีข้อแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์บอกว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ กับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ให้มาทั้งคู่เท่ากันนะครับสัพพีนะแบตถือว่าอยู่ได้ 1 วันทั้งคู่ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวสเปคของตัวเครื่องและการตั้งค่านะครับผมอันนี้คือนะผม UI ทุกอย่างคือเหมือนว่าเหมือนหน้าจอถือว่าสู้แสงออกมามีความสวยงามเลยทั้งคู่นี้ อันนี้ให้มาเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ อันนี้ให้มาเป็นหน้าจอนะผม PLS หรือว่าหน้าจอที่คุณภาพใกล้เคียงกับตัว IPS แน่นอนถือว่าคุณภาพของจอสัพพีนะ ถือว่าสวยงามทั้งคู่นี้เกินคุ้มนะกับงบ rate 2,390 อันนี้งบ rate 4,000 นะครับ 990 บาทนะครับนี่ ทั้งคู่เป็นรุ่น base model ผมที่พี่ทำการกดมานะครับในการกดสั่งซื้อนี่ครับผมอันนี้ความ smooth กับหน้าจอ refresh 90 เฮิรตซ์นะครับกด touch ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวมากในการกดในการ touch นะครับนี่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ใช้งานรู้สึกว่ามันมีความลื่นไหลเพราะว่าทั้งคู่ให้มา CPU เร็วและแรงจริงครับเข้าแอปก็ถือว่าเข้าแอปรวดเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากเลยกับ CPU Helio G99 นะครับผมตัวนี้กับ Octa Core อันนี้ CPU Exynos 1330 เป็น CPU ให้มาสัพพีนะกระบวนเกาหลีคือ 6 นาโนเมตร อันนี้คือ 5 นาโนเมตรนะครับผมถือว่าทั้งคู่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากในปี 2026 นะครับ อันนี้คือ UI มาดูว่าเฮ้ยเข้าแอปจะมีความรวดเร็วอย่างไรบ้างในการแค่ผม เช่น P App Pro นะครับ 3 4 ปึ๊บ เห็นไหมว่าความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากเลยแอป Gallery ครับ 3 4 ปึ๊บ นี่ถือว่าเร็วมากในการขยับนะครับเรียกว่าทั้งคู่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก มีความเลื่อนไหล มีความ smooth จริงครับ เข้าแอปก็ง่ายนะผมตัวนี้ฟังก์ชันถือว่าให้เรามาครบเลยนี่ เร็วจริงอ่ะ แอปไม่ได้แตกต่างกันมากเลยในการเข้านะครับปึ๊บดูโอ้เร็วมากเลยอ่ะ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย มาดูว่า UI ในการตั้งค่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ทั้งคู่สามารถ support คือ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ก็สามารถ support ได้แล้วก็ support Bluetooth ให้มาเป็นตัว Bluetooth version นะผม 5.3 ทั้งคู่เหมือนกันเลย แล้วก็เชื่อมต่อ NFC ตัวนี้มีผมตัว A17 จะมีการเชื่อมต่อ NFC ตัว A07 ไม่มีในการเชื่อมต่อในการแตะนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้โหมดต่างๆให้เรามาตัวเสียง speed นะเสียงก็ถือว่าทำออกมาลำโพงทั้งคู่เสียงดังฟังชัด ฟังได้ง่ายผมตามสไตล์ของตัวลำโพงของตัว Samsung แหละถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย อันนี้คือตัวในการตั้งค่าแล้วก็มีคุณภาพของตัวเอฟเฟกต์เสียงเห็นไหมว่าจะมีการเหมือนกันประมาณนึงนะครับ อันนี้คือเป็นใช้หูฟังในการเสียบเป็นลำโพง Dolby Atmos ตัวนี้ก็มีให้เรามา แต่ตัว A17 จะมีการปรับ Equalizer ให้มาในการ boost เบสเสียงในการผมใช้เสียงที่เป็นแบบ Equalizer เพิ่มเติมได้จากเดิมตัว A07 ไม่มีนะแต่สปีนะ A07 กับ A17 เสียงไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ถือว่าคุณภาพทำออกมาได้อย่างลงตัวพอสมควรเลยนะครับ นี่ อันนี้จอภาพสามารถทำการตั้งค่าธีมมืดนะครับ แล้วก็ธีมสว่างทั้งคู่มีให้เรามา แล้วก็ปรับเป็นความสว่าง auto ทั้งคู่ก็มีให้เรามาในการปรับนะครับ นี่ อันนี้คือการใช้งานนะผม คือตัวนี้สามารถบดเวลาหน้าจอหรือว่า Standby ได้ 10 นาที อันนี้คือ Standby ได้ 30 นาทีนะผม แล้วก็จะมีโหมดในการเปิดหน้าจอไว้ขณะดูด้วยตัวนี้ก็มีให้เรามาด้วยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็ในการปรับตัวผม refresh ของหน้าจอก็ทั้งคู่ก็ปรับได้นะครับ นี่ปรับเป็นสูงก็ได้นะผม 90 เฮิรตซ์หรือว่ามาตรฐานคือ 60 เฮิรตซ์ตัวนี้ก็ปรับได้ผมให้เรามา ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา นี่อันนี้ปัจจุบันทั้งคู่นะครับผมให้มาเป็นตัว Android เวอร์ชันนะครับผม 16 หรือว่า One UI เวอร์ชัน8.0 ซึ่งพี่ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่อัปเดตได้ง่ายมาก ซึ่งใครหามือที่อัปเดตได้ยาว แล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็ Support Application ธนาคารทุกแอปตัวนี้สามารถ Support ได้หมดนะผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับนี่ UI ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติขั้นสูง สามารถใช้งานที่ผม Duo Manager แล้วก็สามารถใช้งานในการใช้งานตัวนี้เห็นไหมนี่ Galaxy Ultra ก็มีนะครับผมให้เรามาทั้งคู่สามารถใช้งานแบ่งหน้าจอ Multi Window ได้เหมือนกันเลย แล้วก็สามารถใช้งานรองรับเกือบทุกแอปนะครับถือว่า Samsung ทำ ROM ออกมาดีมากนี่แบ่งเป็นหน้าจอด้านบน ด้านล่าง หรือว่า Multi Window ทั้งคู่สามารถทำการแบ่งหน้าจอออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย หลังจากพีทำการใช้งานมาก็ถือว่า work มากกับตัวฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอนะครับ นี่ ดีอ่ะ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพีก็ใช้งานแล้วก็อัปเดตในปี 206 มา ถือว่า work มากเลยครับ นี่ อันนี้แบ่งหน้าจอนะปุ๊บ แล้วพีก็ทำการเลือกแอปพลิเคชันว่าจะแบ่งหน้าจอแบ่งแอปโทรก็ได้ปุ๊บแบบนี้ก็จะขึ้นมาให้เราแบ่งก็ถือว่ามีความ smooth ผมกด touch กับพีนะ ถือว่าทำออกมาได้ work มากกับคุณสมบัติของตัวนี้ มาดูว่ากล้อง UI จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอเข้ากล้องพร้อมกันนะ ตัวไหนจะเร็วนะครับ 3 4ปุ๊บ เห็นว่าความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมาก และ UI ของตัวกล้องก็จะมีโหมดต่างๆที่มีคือมีความใกล้เคียงกัน คือโหมดรูปภาพก็จะเหมือนกันนะครับ ผมตัวนี้ปรับเป็น 12 ล้านได้ ปรับเป็น 50 ล้านได้นะครับ แล้วก็มีโหมดวิดีโอ 1080p 30 เฟรมเหมือนกัน แล้วก็อื่นๆ นี่ฟังก์ชันก็จะคล้ายกันนะครับ โหมด Pro ก็มีพาโนรามาก็มีอาหารก็มีเหมือนกัน กลางคืนก็มีเหมือนกัน อันนี้จะมีโหมด macro เพราะว่ามีกล้อง ultra wide ให้เรามานะครับ อันนี้มี slow motion hyperlapse อันนี้คุณสมบัติของกล้องก็จะมีความใกล้เคียงกัน มีภาพบุคคลแล้วก็อันนี้ A17 จะมีโหมด fun ให้เรามานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวกล้องนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวสีสันในการจับวัตถุนะครับโห A17 อ่ะ ถือว่าสุดจริงครับ ถือว่าโฟกัสได้ดีพอสมควรเลยครับ อันนี้ตัว A07 นะครับ เฮ้ย สีสันสัพพีนะ 50 ล้านก็ถือว่า work นะครับ อันนี้คือกล้องหน้า อันนี้ความคมชัด 8 ล้านเนาะ A07 A นะผม 17 จะความคมชัดที่ 13 ล้านนะครับ เฮ้ยกล้องทั้งคู่คือดีพอสมควรเลย คือบอกเลยว่ากล้องดีมากเลยอ่ะ โห กล้องมีความสวยงามแล้วก็ทำตัว white balance ของสีออกมาได้สวยสดงดงามเลยทั้งคู่นี้ ใครชอบความชัดกล้องหลัง10กล้องหน้า 13 ล้านก็ไปตัว A17 นะผมสำหรับพีนะสีสันทั้งคู่ ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็จับโฟกัสออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการถ่ายรูปนะครับ ถือว่า work มากอ่ะ เฮ้ยทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวรูปภาพหลังจากพีทำการใช้งานมาทั้งคู่บอกเลยว่าสเปคกล้องไม่ได้แตกต่างกันมากมายเนาะแต่แตกต่างกันด้วยกล้องนี้มี ultra wide ให้มา 5 ล้าน กับกล้องหน้าที่มีความคมชัดมากกว่านะผม 13 ล้าน แต่นี่สพีนะงบ 2,390 บาท ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลย ก่อนที่ของตัวนี้จะหมดสพีถือว่าคุ้มมากงบ 2,390 นะครับผมอีกตัวคุ้มคือ Samsung Galaxy A06 5G กับตอนนี้โปรโมชั่นล่าสุด 2,290 นะครับ พิกัดในการสั่งที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านี้นะครับผม มาดูว่าสับเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพีจะขอสรุปว่าเป็นอย่างไร ซึ่งพีเล่นเกมมา ROV ผมพีทำการปรับมาสูงสุดทั้งคู่ทำออกมาได้อย่างสบายหายห่วงเกม Genshin Impact กลางๆ ไปหาต่ำทั้งคู่ทำออกมาได้ดีพอสมควรแต่ Exynos จะมีความเร็วมากกว่า Helio G9 นิดนึงไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะ แต่ Exynos Support คือขึ้น 5G Free Fire สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact ก็สบาย เกม PUBG ปรับกลางๆ ไปหาต่ำสับพีก็ถือว่าทำออกมาได้ มาดูว่าเสียงทั้งคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังเสียงตัว A07 เลยนะครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
ถือว่าเสียงดังฟังชัดพอสมควร มาฟังเสียงตัว A17 5G เลยนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
โห ถือว่า A17 กับ A07 สับพีนะ เสียงถือว่าเสียงดังฟังชัดพอสมควร ใช้งานได้สบายหายห่วงแน่นอนเลยกับทั้งคู่นี้เนาะ กับคุณสมบัติที่ให้เรามาครบจบจริงนะครับ นี่บอกเลยว่า work มากในเรื่องของคุณสมบัติของเรื่องเสียง แล้วก็ความ smooth หน้าจอถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการใช้งานมาหน้าจอ Super AMOLED ก็สวยในแบบของตัว A17 ในส่วน A07 สับพีนะ หน้าจอประมาณนี้กับความคมชัดอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับทั้งคู่นี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการกดสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามนี้พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการกดสั่งซื้อแน่นอนเสาร์นี้ขอบคุณครับ